โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าที่ภูเก็ตฝนตกปรอยๆทั้งวันพรำๆทั้งวันแบบนี้เนี่ยจะช่วยให้อุณหภูมิในห้องนี้อุ่นรู้สึกว่าอบอุ่นขึ้นมาได้หลายองศาเหมือนกันนะเนี่ยเนื่องจากว่ามีชายหนุ่มถึง3คนที่จะ phone in กับฝ้ายในช่วงเวลานี้นะคะหนุ่มคริสหนุ่มดิวแล้วก็หนุ่มบูนเดอะสตาร์9นั่นเองค่ะ ทั้ง3คนเป็นผู้เข้ารอบ8คนสุดท้ายจากเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวเป็นการประกวดร้องเพลงในแนวเรียลลิตี้โชว์ที่หลายคนคุ้นเคยกันดีโดยบริษัท Exact ในเครือ GMM Grammy นั่นเองนะคะและแน่นอนค่ะ สำหรับแต่ละคนที่เข้ารอบ8คนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีเพลงเพราะออกมาคนละ1เพลงด้วยน่าสนใจทุกๆเพลงทีเดียวนะคะก่อนหน้าไฟเล่นเพลงของหนุ่มคริสให้ได้ฟังมาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมเพราะไม่แพ้กันกับเพลงเนียนคำเดียวสั้นๆเลยแล้วก็ตามด้วยหนุ่มบูนเดอะสตาร์นั่นแหละค่ะภาพที่ดูดีกว่าเดิมนะคะนอกเหนือจากนั้นก็มีของหนุ่มดิวกับเพลงเหนือเหตุผลด้วยเรียกได้ว่าแต่ละเพลงเนี่ยเพราะๆทั้งนั้นเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญ3หนุ่มอยู่ในสายกับฝ้ายเราเรียบร้อยเดี๋ยวไปทักทายพูดคุยกันเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครบถ้วนทั้ง3คนไหมเอ่ย
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบูนครับ
ครบถ้วน
ครับครับอยู่ครับ
ครับ ใครต่อครับ
ครับผมสวัสดีชาวภูเก็ตนะครับ
ครับผม
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลา Sunshine Radio ที่อบอุ่นแล้วก็เอาเสียงปรบมือไปก่อน3.5 ล้าน <laughs> แล้วเราก็จะได้พูดคุยกันแบบสบายๆนะคะ ได้ยินเสียงฝ้ายชัดเจนไหมเอ่ย
ชัดเลยครับชัดเลย
ชัดแจ๋วเลยครับ
ชัดเจนเลยนะทั้ง3หนุ่มนะเมื่อกี้ถูกต้องไหมคะ
ครับ
คริสดิวและก็บูนนั่นเองต้องบอกเลยว่าเป็น3หนุ่มที่ผ่านเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวมาอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ว่ามาด้วยความสามารถล้วนๆอยู่แล้วนะคะและแต่ละคนก็มีเพลงเพราะออกมาให้เราได้ฟังกันด้วยตอนนี้ทักทายแฟนคลับทั่วประเทศเลยค่ะแฟนคลับมาตั้งป้อมรอที่หน้าเว็บไซต์ sunshinefm.com ตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะเนี่ย <laughs> มีมาเลือกเพลงเพราะรอหนุ่มๆอยู่ที่นี่ตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญเนี่ย แฟนคลับก็ทยอยเลือกเพลงเพราะทั้งหนุ่มบูนทั้งหนุ่มดิวแล้วก็หนุ่มคริสมาด้วยแต่ว่าทยอยเล่นเพลงเพราะๆให้ได้ฟังกันไปทุกๆเพลงแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะตอนนี้มีข้อความเพิ่มเติมเข้ามาจากแฟนคลับบอกว่าสนับสนุนผลงานของพี่บูนเสมอ แสดงว่าแฟนคลับตามติดทุกวินาทีเลยทีเดียวนะคะ
มากๆเลยนะครับ
สุดยอดเลยมีกรี๊ดด้วยนะบอกรักดิวด้วยค่ะฮ่าฮ่า <laughs> จะรับไหมเนี่ยต้องรับนะโอเคแฟนคลับเพียบเลยนะคะได้ยินชัดเจนนะคะ
ครับผมชัดเจน
เห็นไหมฝ้ายมีความรู้สึกเหมือนว่าสัญญาณจะหายไปในบางช่วงบางตอนเนาะเอาเป็นว่าเราน่าจะสื่อสารกันได้ดีนะคะ ต้องถามก่อนเลยว่าแต่ละหนุ่มเนี่ยได้มีเพลงเพราะเป็นของตัวเองคนละหนึ่งเพลงใช่ไหมเอ่ยในตอนนี้
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะรู้สึกตื่นเต้นไหมกับการมีเพลงเป็นของตัวเอง
ครับก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็ก่อนเราก็เคยร้องแต่เพลงของคนอื่นนะฮะ
แล้วคราวนี้
แล้วก็มีเพลงแล้วก็รู้สึกเอ้ยภูมิใจแบบ
ค่ะ
เองแล้ว
ใช่ใช่
ไปงานบางทีก็แบบมีหลายๆคนร้องตามได้ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ
ครับ
ค่ะแล้วแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นคริสเป็นบูนแล้วก็ดิวเนี่ยค่ะมีศิลปินคนไหนที่ตัวเองชื่นชอบเป็นพิเศษไหมเป็นวงก็ได้ศิลปินเดี่ยวก็ดีค่ะ
ของผมที่ชื่นชอบเป็นพิเศษของผมคริสนะครับ
ผมคือคริสนะโอเคคริสชอบใครครับ
จะเป็น วงบอดี้สแลมครับ
อ๋อชอบวง Body Slam เพราะอะไรถึงชอบ Body Slam คะ
ก็เป็นศิลปินคนแรกที่ผมได้ฟังครับก็เลยแต่นั้นมาเลยครับ
อ๋อจากนั้นก็ชื่นชอบมาเลยใช่ไหมบุญละครับชอบใครเอ่ย
ครับของบูลชอบพี่เอจิรากรครับ
ว้าวมาในแนวของบุญเลยสิเนี่ยถนัดเลยสิ
ครับก็ได้ใช้เพลงของพี่เขาแล้วก็ผ่านเข้ารอบมาครับก็เลย
อ๋อ
เราชอบสไตล์เพลงของพี่เขาอยู่แล้วฮะแล้วเนื้อหาเพลงก็ดีมากๆเลยครับผม
อ๋อแล้วดิวล่ะครับชอบใครเอ่ย
จริงผมชอบพี่เอ็มอรรถพลครับเพราะว่าเป็นคน
อืม
กันด้วยครับ
อืมแล้วสรุปแล้วแต่ละคนนี่ชอบเพลงแนวไหนกันบ้างอะคะโดยส่วนตัวแล้วได้ชอบแนวไหน
ตัวเหรอครับผมจริงแล้วผมชอบแนวร็อกแล้วก็
อืม ผมนี่คือใครเอ่ยเดี๋ยวบอกชื่อก่อนนิดนึง
ยูครับ
ดิวนะคะดิวชอบแนว
ยูชอบป๊อปร็อกแล้วก็ชอบ R&B ด้วยครับ
ป๊อปร็อกทั้ง R&B ทำไมถึงชอบฟังเพลงสไตล์นี้ตลอดหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็คือว่า ผมชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับเพราะว่าโดนพี่อะไรเงี้ยเปิดเพลงร็อกฟังตั้งแต่เด็กแล้วพี่ผมก็เป็นคนชอบเพลงร็อกเหมือนกันเงี้ยครับ
อืม อ๋อโดนบังคับฟังมาตั้งแต่เด็ก <laughs> ก็เลยซึมซับ <laughs> ใช่เปล่า
เป็น
ก็เลยมีโอกาสซึมซับเข้าไปเนาะ
ครับ
แล้วบุญล่ะครับ
ครับผมชอบเพลงป๊อปครับกับป๊อปร็อกครับผมชอบฟังเพลงฟังสบายๆอะไรเงี้ยฮะ
อืมรู้ว่าตัวเองชื่นชอบในเรื่องของการร้องเพลงหรือว่าฟังเพลงมานานมากน้อยแค่ไหนแล้วเอ่ย
ก็จริงๆก็ชอบฟังมานานแล้วแต่ว่าก็มาฝึกร้องเริ่มเรียนร้องเพลงจริงๆเนี่ยตอนอายุ19เองครับ
อ๋อแล้วตอนนี้ล่ะครับ
นี้
35
ไม่อายุเลย
35
ปีนี้23
อ๋อ23นะโอเคก็ไม่กี่ปีเนาะแล้วคริสล่ะครับ
ครับ
ครับของผมชอบแนวแจ๊ส R&B แล้วก็อะคูสติกครับ
อืมคริสนี่พูดไทยได้ชัดเจนมากๆเลยเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งที่ไหนเอ่ย
เป็นลูกครึ่งอังกฤษนิวซีแลนด์ครับ
อังกฤษนิวซีแลนด์ไม่มีไทยเลยอ่ะทำไมพูดไทยได้แจ่มมาก
ก็มาโตที่นี่ตั้งแต่เด็กครับ
อ๋อก็มาใช้ชีวิตในเมืองไทยเนาะก็เลยเป็นที่มาที่ไปหลายคนจะสงสัยเอ๊ะทำไมคริสนี่คือชื่อก็เป็นไม่ใช่คนไทยแน่แล้วก็แถมแบบพูดไทยได้แบบคล่องปลอเลยเนี่ยก็เลยอยากรู้ว่าเป็นใครมาจากไหนใช่ไหม ก็เป็นลูกครึ่งแต่ว่ามาโตในเมืองไทยใช้ชีวิตที่เมืองไทยเท่านั้นเองนะคะอ่ะแต่ละคนก็มีเพลงเป็นของตัวเองละคราวนี้ในการประกวดของ The Star เนี่ย ทั้งคริสทั้งบูและดิวประกวดมากี่รอบแล้วคะหรือว่ามาประกวด The Star 9แล้วก็ผ่านเข้ารอบ8คนมาได้เลย
ครับผมดิวครับผมประกวดมารอบหนึ่งครับรอบ
ค่ะ อือฮึรอบที่
คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ
อ๋อครั้งแรกเลยของดิว ดิวสามารถที่จะมี trick อะไรในการที่มาประกวดนะคะในการที่จะมาประกวดเดอะสตาร์9เนี่ยมีได้รับคำแนะนำจากรุ่นพี่ๆหรือว่าเคยไปดูรุ่นอื่นๆเขาประกวดมาก่อนไหม
ก็คือว่าจริงๆชอบรายการนี้ตั้งแต่แรกแล้วครับอยากจะมาตั้งแต่ปีที่7แล้วครับแต่ก็ไม่มีโอกาส
อืม อ๋อ ค่ะ
ครับก็เลยคิดว่าปีเนี้ยถ้าเกิดเราล่าช้าไปกว่านี้อายุเยอะอายุเราก็เยอะขึ้นไปทุกวันทุกวันใช่ไหม
ค่ะกลัวว่าจะหมดอายุซะก่อน <laughs> อายุจะเกินใช่ป่ะฮัลโหลเสียงที่ฝ้ายได้ยินไม่ค่อยชัดเจนนะจะหายไปบางช่วงบางตอนนะคะ
ครับ
ค่ะฮัลโหลแต่เข้าใจว่าสามหนุ่มน่าจะได้ฟังเสียงฝ้ายชัดเจนตลอดเนาะ
ครับ
ชัดเจนครับ
ใช่ใช่
โอเคแต่ของเสียงที่ฝ้ายได้ยินเนี่ยจะหายไปบางช่วงบางตอนนะไม่เป็นไรเนาะยังพอสื่อสารกันได้อ่ะต่ออีกนิดนึงดิว
ครับ ครับ
ค่ะ อ่ะแล้วเป็นไงบ้างครับเรื่องของการเตรียมความพร้อมการเตรียมตัวของดิวนี่เตรียมยังไงมาแล้วก็เข้ามารอบนี้ได้เลยเนี่ยอยากรู้เคล็ดลับของการเตรียมของดิวครับเผื่อว่าน้องๆรุ่นต่อไปเขาจะแอบฟังเทคนิคอยู่
ครับ อ๋อก็คืออันดับแรกเลยดูแลตัวเองให้ดีที่สุดครับก็คือ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ฟิตเนสบ่อยๆให้ร่างกายแบบแข็งแรงให้ดู firm เงี้ยแล้วก็ ก็ต้องฝึกพูดอะครับ
อืม
แล้วก็ไปฝึกร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านบ่อยๆซ้อมบ้านที่แบบว่าเราจะทำครับ
อืม
แบบ
แล้ว
อ่า
บุญล่ะครับบุญมาสมัครเป็นรอบแรกเลยไหมครั้งแรกเลยไหมหรือว่าเคยสมัครมาก่อนหน้าอืม
ไม่ใช่ครับ ทำแล้วครับ
ค่ะรอบเท่าไหร่นะ
สามครับ
รอบที่สามมีสตาร์ไหนบ้างดูสตาร์รุ่นไหนบ้าง
7 8 9ครับ
อ๋อเรียงมาเลยคือ7ไม่ได้เอา8มาใหม่
ครับแปด
8ไม่ได้9มาใหม่
ใช่ครับ
เอาจนได้
ครับ
<laughs> โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยเห็นความพยายามอะไรที่ทำให้บูมคิดว่าบูมต้องมารอบที่2ที่3จนได้ครับคือครั้งแรกไม่รู้สึกท้อไหมบางคนเขาแบบครั้งแรกไม่ผ่านนี่เขาไปแล้วนะไม่มาอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยของบูมนี่
ครั้งแรกเราก็มาลองดูเล่นๆเป็นประสบการณ์ครับแต่ว่าชอบแล้วก็รู้สึกว่าอยากมาใหม่ก็เลยมาใหม่ตอนปี8ครับ
ค่ะแล้วปี8ไม่ได้อีกแล้วนี่ท้อแล้วยังหมดแล้วไหม
ถามว่าท้อไหมก็ท้อครับ
ค่ะ
สู้ก็กลับมาใหม่
อ่า
ไปฝึกฝนตัวเองไปเรียนร้องเพลงไปเรียนเต้นเพิ่มอะฮะ
อ๋อไปเรียนเพิ่มเติมมาก่อนแล้วก็หมายมั่นปั้นมือว่าครั้งที่9นี้ฉันจะต้องผ่านเข้าไปให้ได้
ก็หวังว่า
หวังไว้แล้วก็สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
แล้วหนุ่มคริสล่ะครับ
ครับผมมาครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยโอ้โหเข้าสู่8คนสุดท้ายเลยคริสเตรียมตัวมายังไงคะ
จริงๆแล้วตอนที่มาไม่ได้เตรียมตัวเพราะมันปุ๊บปั๊บมากแบบ
เอาจริง
กลับมาไทยได้แป๊บเดียวแล้วตัดสินใจว่าจะไปเลย
แสดงว่าก่อนหน้านี้คริสไม่ได้อยู่เมืองไทยถูกไหม
ครับก่อนหน้านี้ไปออสเตรเลียมา2
อ๋อ
ปีครับ
อ๋อพอกลับเข้ามาที่เมืองไทย
ถ้าให้แนะนำก็ น้องคนไหนที่อยากจะเข้าในปีต่อไปนี้ก็แนะนำว่าฝึกการร้องเต้นมาครับ
ค่ะ จำเป็นไหมว่าต้องเลือกเพลงที่เป็นศิลปินคนคนนั้นสมมติว่าเลือกเพลงของพี่เบิร์ดต้องเป็นพี่เบิร์ดธงชัยไหม
ไปนะครับ
สมมติว่าเลือกของเทคนิคของการเลือกเพลงที่มาประกวดเนี่ยค่ะสมมติว่าเราจะเลือกเพลงเพลงนึงที่เป็นพี่เบิร์ดธงชัยมาจำเป็นว่าต้องเป็นพี่เบิร์ดเลย
ไม่ครับผมว่าเป็นตัวของตัวเองดีกว่าครับ
นี่เป็นเคล็ดลับเนาะถ้าเกิดว่าใครที่ฟังอยู่แล้วอยากจะไปสมัครในรุ่นต่อไปเนี่ยก็สามารถเตรียมตัวได้แล้วนะคะ อ่ะคราวนี้ได้รู้ที่มาที่ไปและการเตรียมตัวของแต่ละคนพอสมควรกันแล้วล่ะและที่สำคัญต้องมาดูกันว่าเพลงเพราะที่แต่ละคนได้มีโอกาสได้ร้องเป็นเพลงของตัวเองที่ดูเหมือนว่าจะตื่นเต้นด้วยเพราะปกติร้องเพลงแต่ของคนอื่นใช่ไหมร้องเพลงคนอื่นตลอดเวลาเลยคราวนี้มีเพลงของตัวเองแล้วแต่ละคนเอาเริ่มที่หนุ่มคริสก่อนเลยละกันเพลงของคริสเป็นไงบ้างครับเพลงของคริส
ครับเพลงของผมชื่อเพลงเนียนครับก็เป็น
เป็นไงบ้าง
แนวป๊อปอะคูสติกเป็นจังหวะ
ค่ะ
medium ครับก็ฟังสบายครับ
ค่ะเพลงเนียนนี่คือเป็น character ของคริสด้วยเลยไหม
ก็เป็นนะครับเป็นครับ
เป็นแนวที่คริสชอบอยู่แล้วด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับผมชอบแนวอะคูสติกแบบนี้ครับ
เพลงของคริสนี่มี MV หรือยังเอ่ย
ยังครับ
อย่างนั้นเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้ชม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็ต้อง
<laughs> อยู่ระหว่างขั้นตอนการทำ MV ใช่ป่ะเอ่ย ฮัลโหล
อยู่ระหว่างการรอครับ
อยู่ระหว่างการรอ <laughs> โอเคอย่างน้อยก็ได้รู้ว่าตอนนี้แฟนคลับรออย่างมีความหวังแล้วกันเนาะ แล้วหนุ่มดิวล่ะครับเพลงของดิวคือเพลงเหนือเหตุผลเป็นไงบ้าง
เป็นเพลงป๊อปร็อกครับผม
ค่ะอืม
ร็อกแบบสมัยใหม่แบบมีเสียง synthesizer เข้ามาด้วย
อืม
ครับผมทำให้มันฟังแล้วดูเป็นร็อกแบบสมัยใหม่ครับ
อืมแล้ว
ก็ โดยส่วนตัวก็ชอบแนวร็อกอยู่ด้วยแล้วครับ
ปกติก็ดิวก็ชอบแนวป๊อปร็อกอยู่ด้วยแล้วนะคะแล้วคราวนี้เพลงเหนือเหตุผลนี่เขาสื่อถึงอะไรเอ่ยความหมาย
เนื้อหาเพลงเหรอครับก็
ค่ะ
ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่
อืม
รักแอบรักผู้หญิงที่สูงส่งกว่าครับ
อ๋อนะ
รักด้วย
อืม
นะครับ
<laughs> นี่คือเป็นเพลงเพราะๆซึ้งๆที่จะถ่ายทอดออกมาได้ดีนี่จริงๆแล้วมันต้องน่าจะมีประสบการณ์ด้วยนะมีประสบการณ์ตรงของตัวเองด้วยหรือเปล่าเอ่ย
<laughs> ใช่ใช่ ก็มีครับ
นี่น่าล่ะถึงถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาได้ดี
เราตีความหมายในแบบว่าเรารักแม่ก็ได้แบบรักด้วยเหตุผลอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักกันหรือคู่รักกันหรือแฟนกันเท่านั้น
ถ้ารักแฟนคลับก็ได้อย่างเงี้ยครับ
นี่โอ้โหได้ใจไปเต็มๆเลยโอ้โหมาเลยถล่มทลายนี่หน้า SMS error เลยนะเนี่ย <laughs> ฝากพี่ๆเอ็นดูดิวด้วยนะคะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะมากันเพียบเลยรักคริสแล้วก็มี ชอบเนียนที่สุดเลยหมายถึงเพลงใช่ไหมเพลงของคริสแล้วก็ทั้งดิวทั้งคริสแล้วก็บูนด้วยโอ้โหมากันเพียบเลยจริงๆกำลังใจมากันเยอะมากๆนะคะอ่ะคราวนี้บูนล่ะครับเป็นไงบ้างของบูนเพลงของบูน
ผม เพลงป๊อปครับเป็น
เมื่อสักครู่นี้เปิดไปเพราะมากๆเลยภาพที่ดูดีกว่าเดิมเป็นไงคะเพลงนี้
เพลงป๊อปป๊อปครับฟังสบายๆเป็นสไตล์ที่ชอบอยู่แล้วครับผม
ก็เลยถ่ายทอดออกมาได้ดีมากงั้นเถอะออกแนวฟินๆ
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นเพลงเพราะๆของบูนเนี่ย MV ก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันหรือเปล่าเอ่ยยังไม่ได้ถ่ายทำเหมือนกันนะ
ครับ ก็ การรอครับยังไม่ได้ทำครับผม
อยู่ระหว่างการรอทั้ง3คนแต่เชื่อว่าแฟนคลับต้องคุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอนเนาะ แล้วคราวนี้ถามสักนิดนึงแต่ละคนได้มีเพลงเพราะเป็นของตัวเองแล้วเรียบร้อยแบบนี้เนี่ยได้ความภาคภูมิใจแล้วแน่นอนแล้วก็ไม่หยุดนิ่งที่จะฝึกฝนตัวเองด้วยใช่ไหม
ครับผม
คอมเมนต์จากเวทีจาก commentator จาก True Academy Fantasia แต่ละคนที่ได้นำมาปรับใช้กับการร้องเพลงแรกของตัวเองไงบ้างคะ
ตาครับเดอะสตาร์ครับ
ครับเดอะสตาร์ครับ
อ้าวไม่ใช่สิจาก The Star เอาขอโทษทีขออภัยด้วยแมปหลายเวทีมาก <laughs> จากเวที The Star นี่เป็นไงบ้างครับ
ก็คอมเมนต์ที่เขาก็ ที่เขาก็จะเป็นคนที่พูดตรงฮะก็
อ่าฮะ
คอมเมนต์แต่ละอย่างก็เป็นที่เป็นความจริง
ค่ะ อ่าฮะ
เขาพูดอะไร
พี่ม้าพี่เพชรพี่โจ้ให้คำแนะนำไว้ว่ายังไงบ้างคะในส่วนของเริ่มจากดิวก่อนแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
ก็ คำแนะนำที่เขาก็มีประโยชน์มากนะครับ
อืม ฮัลโหลหายไปแล้ว
ทำใหม่ครับ
ค่ะ <laughs> อ่ะคำแนะนำของคอมเมนต์จากพี่ม้าพี่เพชรพี่โจ้เนี่ยของสำหรับดิวเนี่ยได้อะไรมาบ้างเอ่ยเขาคอมเมนต์อะไรมาบ้างแล้วไปปรับปรุงส่วนไหนได้บ้าง
ปรับปรุงเรื่องการพูดครับ
ค่ะ
การพูดแล้วก็ปรับปรุง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือน ต้องมีสติครับ
อืม
ใช่
อืม
แบบคืออยู่บนเวทีแล้วมันต้องแบบว่าต้อง relax
อ่ะฮะ
สำคัญเลยต้อง relax บนเวทีเพราะว่า คนเวลาเราอยู่บนเวทีอ่ะคนเขาดูเยอะแล้วถ้าเกิดเราเกร็งเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันจะดูเกร็งไปหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้ได้มาปรับปรุงแล้วใช่ไหมครับได้มีโอกาสปรับปรุงหรือยังปรับปรุงแล้วนะ
นะ ผม
โอเคอ่ะแล้วหนุ่มบูลล่ะครับ
ครับของผมก็เรื่องชัดเลยก็คือเรื่องความเกรงครับผม
อ่าฮะ
เวทีแล้วตื่นเต้นอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
แล้วก็
ประมาอย่างนั้นใช่ป่ะ
พอทำออกไปก็เลยดูแบบเกรงๆดูไม่ค่อยธรรมชาติอะไรเงี้ยครับพี่เขาก็แนะนำว่าแบบพยายามแบบเหมือนรู้สึกยังไงก็
อืม อืม
อย่างนั้นอย่าไปคิดเยอะว่าจะต้องทำให้มันดีหรืออะไรเงี้ยครับคือเป็นธรรมชาติที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะแล้วคริสล่ะครับ
ครับของผมก็จะแนะนำเรื่องก็ยังมีความเกรงเวลาอยู่บนเวทีแล้วก็การร้องครับว่าแกว่งอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะเรื่องภาษาของคริสล่ะมีส่วนไหม
อืม จากด้านภาษาส่วนใหญ่เขาก็ชมว่าโอเคครับชัดครับ
ชัดเปี้ยเลย <laughs> ในเรื่องของการใช้ภาษาไทยนะถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะแต่ละหนุ่มได้ทำความรู้จักกันพอสมควรแล้วด้วยและถ้าหากว่าชอบเพลงของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นเพลงของคริส กับเพลงเนียนหรือว่าจะเป็นเพลงดิวกับเพลงเหนือเหตุผลหรือว่าจะเป็นหนุ่มบูนกับเพลงภาพที่ดูดีกว่าเดิมเนี่ยจะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ไหนได้บ้างเอ่ยช่วยแนะนำเลยครับ
ครับกดสามารถกดดาวน์โหลดได้นะที่ดอกจัน1235009นะฮะหรือว่าทาง
ค่ะ
iTunes นะครับผม
ค่ะ ดอกจัน123
09
909ถูกไหมคะ
ดอกจัน1235009ครับ
1235009นะคะ
แล้วอัลบั้ม The Star 9สามารถดาวน์โหลดได้8เพลงเลยฮะแล้วก็เพลงเพื่อดาวดวงนั้นด้วยครับ
อ๋อ
ครับแล้ว เพื่อนนะครับผมก็ซื้อแล้วก็ อุดหนุนกันได้นะครับ
ก็สามารถอุดหนุน อัลบั้ม The Star 9ทั้ง8คนได้เลยแล้วก็มีเพลงพิเศษ1เพลงกับดาวดวงนั้นด้วยถูกไหมนอกจากเพลงทั้ง8คนแล้วนะคะ คราวนี้จะสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ The Star 9ทั้ง8คนนี้ได้ยังไงบ้างช่องทางไหนได้บ้างเอ่ยลองบอกของส่วนรวมด้วยแล้วก็ส่วนตัวด้วยค่ะ
ได้ทาง ครับได้ทาง facebook.com/exactmusic หรือทาง youtube.com/exactchannel ครับ
ก็สามารถที่จะเข้าไปดูความเคลื่อนไหวได้หมดเลยทั้ง The Star 9เลยใช่ไหมทั้ง8คนเลยเนาะ
ใช่
เพลงทั้ง MV เลยครับ
ได้ดูทุกอย่างเลยลองคลิกเข้าไปกันแล้วกันเนาะ อยากจะให้น้องๆทั้ง3คนได้ฝากข้อความถึงแฟนคลับที่ทั่วประเทศเลยเพราะว่ารับฟังออนไลน์ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ sunshinefm.com ของเรากันด้วยค่ะ
ครับผมยังไงก็ทำบุญนะครับยังไงก็ขอฝากติดตามเพลงของผมด้วยนะครับเพลงภาพที่ดูดีกว่าเดิมนะฮะแล้วก็เพลงของเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับเราก็ตั้งใจทำกันมากเลยครับก็
ครับผม
ใช่
อยากจะให้ขอกันเข้ามาเยอะๆนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีแล้วครับฝากเสียงนิดนึง
ก็นิดนึงนะครับก็พวกเรา คือทุกคนก็ เหมือนแบบว่าโหวตให้เรามาถึงขนาดนี้แล้วพวกเราก็จะ
อือฮึ
ทำงานให้เต็มที่นะครับแล้วก็ จะมอบความสุขและให้ความสุข ให้กับไปมากที่สุดครับผมก็ ครับแค่นี้ครับ
<laughs> โอเคเหมือนกับพิจารณา
ชาวเราของเราจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ
อ๋อ โอเคหนุ่มคริสล่ะคะฟังเสียงคริสนิดนึง
ครับ
ครับ
ขอเพลงเนียนด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามอุดหนุนเรามาตลอดครับก็หวังว่าจะติดตามพวกเราต่อไปด้วยนะครับก็
ค่ะ อ่าเยี่ยมมากแล้วอยากจะบอกว่าแฟนคลับเข้ามาส่งข้อความตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นมาจนถึงหน้าขณะนี้เนี่ยทำเอาหน้า SMS ของไฟล่มไปแล้วเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวอีกสักครู่นึงก็คงจะเข้าไปอ่านข้อความให้ได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามหนุ่มมากๆเลยเดี๋ยวมีโอกาสแวะมาทักทายกันที่ภูเก็ตนะคะ
นะครับ
ได้เลยครับได้
ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อาจจะเป็น